ช่องทางชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สอง นัด หนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ วี เอส วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ความเคลื่อนไหวของทัพ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของ โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล จะนำลูกทีมลงสนามในศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สอง นัด หนึ่ง ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก ซึ่งทาง ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับ ตบสาวแดนตากาล็อก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยจะดวลเดือดเวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางวัน สามสิบเอ็ด